สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็คือตามชื่อคลิปที่เราเห็นกันเลยนะคะ ก็คืออายจะมารวบรวมพวกสกินแคร์แล้วก็เมคอัพที่แบบออกใหม่แล้วก็อะไรน่าซื้อกันบ้างนะคะ จะบอกเลยว่าคลิปนี้คือแบบเป็นสิ่งที่ไอชอบ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไอรู้สึกว่าเฮ้ยอยากบอกต่อเพื่อนๆจริง ๆนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรกันบ้างก็ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ขอเรียงลำดับจากแบบของที่ราคาถูกไปจนถึงของที่ราคาแพงนะคะ ทุกคนก็มาเริ่มที่ตัวแรกจากหมวดหมู่ 7-Eleven นะคะ ก็คือนี่เลย ตัวนี้นะคะก็คือนามิ I'm Fresh วิตามินซีโยเกิร์ต Sugar Scrub นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเขาเป็นสครับน้ำตาลของนามินะคะ ทุกคนจะบอกว่ามันเป็นสครับที่ไอใช้บ่อยมากๆในช่วงหลังที่ผ่านมานี้นะคะ ก็คือเขาเพิ่งออกใหม่ได้ไม่นานเองนะคะ ทุกคนแล้วเนื้อสครับอ่ะเขาดีมากๆเลย คือมันเป็นเนื้อสครับที่ไอรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้แบบผิวเราแบบแสบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือตัวเนี้ยมันเป็นเนื้อสครับน้ำตาลนะคะ ที่เวลาเราสครับไปบนหน้าหรือว่าผิวกายเนี่ยไอรู้สึกว่ามันอ่อนโยนคือมันแบบมันเป็นเนื้อสครับที่ใช้แล้ว feeling ดีมากๆเลยมันไม่ได้รู้สึกแสบหน้าอะไรเลย คือเจ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสเรียบเนียนด้วยนะคะ ทุกคนคือไอเห็นว่าส่วนผสมของเขาว่าค่อนข้างดีมากเลย ก็คือเขามีสารสกัดจากส้มเกาะเชจูนะคะแล้วก็มีไฮยาลูรอนเข้มข้นแล้วที่สำคัญคือมีบัลแกเรียโยเกิร์ตนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือมันจะช่วยพวกแบบสครับของเราให้แบบว่าหน้าของเราแบบมันเรียบเนียนดีมากๆเวลาใช้ไปแล้วอะรู้สึกได้ว่าผิวมันชุ่มชื้นใช่ไหมแล้วก็อย่างที่ไอบอกไปตอนแรกก็คือเนื้อสครับเขาเป็นเนื้อสครับน้ำตาลเวลาที่สครับลงไปบนแบบสิวเซียนอะทุกคนตรงที่ใครมีแบบพวกสิวเซียนตรงจมูกแบบไอหรือว่าตรงคางอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็สครับไปนะคะ ทุกคนเจ้าเนื้อน้ำตาลมันก็จะค่อยๆละลายอะไรเงี้ยแล้วพวกสิวเซียนมันจะหลุดแบบเห็นได้ชัดเลยอะเราซองหนึ่งนะคะ ทุกคนมันก็ใช้ได้นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยขนาดไอใช้ไปหลายครั้งมากๆแล้วมันอาจจะแบบสมบุกสมบันนิดนึงนะคะเพราะว่าไอใช้จนแบบดูดิทุกคนมันเหลือแบบก้นๆแล้วอะค่ะทุกคนคือมันใช้ดีมากๆจริงๆนะคะเดี๋ยวไอให้ทุกคนดูเนื้อสครับคือมันเป็นเนื้อสครับที่แบบ เฮ้ยมันทำได้ไงอะเนี่ยทุกคนมันจะหมดแล้วอะแป๊บนึงนะ ขอแบบบีบๆให้ทุกคนดูนิดนึงนี่เห็นไหมนี่นะคะ เนี่ยทุกคนมันเป็นเนื้อสครับสีส้มๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่ามันมีกลิ่นด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆแบบ เป็นกลิ่นหอมเหมือนแบบซูกัสรสส้มอะทุกคนแต่เป็นซูกัสที่แบบกลิ่นเบามากแล้วทุกคนดูเนื้อ texture มันดิมันเป็นเนื้อสครับน้ำตาลที่แบบทุกคนมันไม่บาดผิวเลยไออะจะเน้นนะคะพอกไว้ 10-15 นาทีนะวิธีใช้ของอายนะคะแล้วก็ค่อยๆนวดมันนะคะแล้วค่อยๆล้างออกนะคะ ทุกคนพวกแบบสิวเซียนที่ไอเป็นบริเวณจมูกอะไรเงี้ยลดน้อยลงเลยนะคะแล้วถ้าใครที่แบบว่ามีเวลาหน่อยก็สครับทั่วหน้าได้นะคะ ทุกคนเวลาที่เราสครับทั่วหน้าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าพวกสิวอุดตันนะมันจะลดลงด้วยเหมือนพวกแบบสิ่งตกค้างอะไรต่างๆ แบบบนใบหน้าเราอ่ะเขาจะไปช่วยกำจัดพวกแบบสิ่งสกปรกบนใบหน้าเราได้ดีมากๆนะคะ คืออันนี้เป็นสครับที่แบบเฮ้ยถูกแล้วก็ดีไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบใช้ดีจริงๆนะคะเนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหม เนื้อมันแบบมัน feeling ดีมากแล้วกลิ่นไม่ได้ฉุนอะไรเลยอะกลิ่นแบบหอมซูกัสมากอะอยากบอกว่ามันใช้ดีมากๆนะคะ แนะนำทุกคนเลยใครที่เป็นพวกสิวเสี้ยนหรือว่าสิวอุดตันเยอะๆนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากแล้วก็หาซื้อง่ายหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะซองละ 49 บาทเองมั้งถ้าไอจำไม่ผิดนะคะ ทุกคนก็คือเป็นของถูกแล้วก็ดีที่อยากบอกต่อเพื่อนๆว่าแบบ น่าซื้ออันนี้สิ่งนี้น่าซื้อจริงๆนะคะ ไปซื้อมาถึงตัวที่2นะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่า Nami Lab Series Cica Zinc Ultra Acne Spray นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือมันเป็นสเปรย์ฉีดสิวค่ะ ทุกคนที่เอาไว้ฉีดสิวบนหน้าหรือว่าตามร่างกายก็ได้นะคะ คือฟังแล้วมันอาจจะดูแบบประหลาดนิดนึงสเปรย์ฉีดสิวคือมันใช้ยังไงนะคะ ทุกคนก็คือเวลาที่เราล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคนก็ใช้เจ้าตัวนี้เป็นเหมือนสเปรย์น้ำแร่อย่างนั้นนะคะ ทุกคนฉีดฉีดฉีดนะคะ ทุกคนมันก็จะช่วยให้พวกแบบสิวต่างๆที่เป็นอาการดีขึ้นนะคะ มันจะช่วยไปปลอบประโลมผิวนะคะ ทุกคนก็คือมันมีส่วนผสมของซีก้านะคะ ก็คือใบบัวบกนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของซิงค์ด้วยนะคะ ทุกคนคือมันจะช่วยในการรักษาสิวฮีลผิวอะไรประมาณนี้นะคะคือรู้สึกว่าเวลาที่เราใช้ไปแล้วอะคือสิวมันก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะ ทุกคนคือมันอาจจะไม่ได้เห็นผลภายในวันเดียวอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าใช้ได้ดีมากเลยกับพวกสิวอักเสบอะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่เป็นพวกสิวอักเสบไอแนะนำตัวนี้เลยคือแบบ work มาก มาถึงตัวที่3นะคะ ก็ยังคงเป็นของถูกและดีอยู่ดีนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลย จะบอกว่าตัวนี้ไอเคยรีวิวแล้วก็เคยติดอยู่ใน favorite ไอหลายปีมากๆแล้ว ก็คือมันคือ Q Place นะคะทุกคน Q Place 8 Hour Full Night Sleep Overnight Mask นั่นเองนะคะทุกคนมันเป็นตัวที่เป็นกระปุกสีฟ้าๆที่ไอเคยใช้อยู่ในแบบเป็น favorite ของไอมาหลายๆปีนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันถูกพัฒนามาเป็นแบบนี่ค่ะทุกคนแบบซองที่สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นซึ่ง ยังคงประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลยทุกคน คือใครที่ไม่เคยใช้ตัวนี้อยากให้ลองนะคะ เวลาที่เราใช้แล้วอ่ะมันเหมือนเรานอนเต็มอิ่มอ่ะทุกคน เวลาตื่นขึ้นมาหน้ามันฟูผิวมันฉ่ำน้ำคือมันแต่งหน้าติดได้ดีมากๆเลยอ่ะ คือไม่อยากพูดเยอะแล้วตัวนี้มันดีมากๆอยากให้ทุกคนไปลองมันหาซื้อง่ายด้วยซื้อได้ที่ 7-Eleven เดินทางมาจนถึงตัวที่4นะคะทุกคนก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ไอก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวหนึ่งที่อยากบอกต่อเหมือนกัน ซึ่งมันก็ออกมาใหม่เหมือนกันนะคะ ก็คือนี่เลยคือ Oxycure Acne Clear Powder นะคะทุกคนก็คือมันเป็นแป้งโคนสำหรับคนที่มีปัญหาสิวนะคะ ตัวเนี้ยมันก็สมบุกสมบันเหมือนกันนะ เพราะไอใช้ค่อนข้างแบบบ่อยอยู่นะคะทุกคนวิธีการใช้ก็คือเหมือนบีบเนื้อเขามานะคะ แล้วก็แต้มแต้มบริเวณที่เป็นสิวเหมือนแต้มทิ้งไว้แล้วก็นอนไปเลยตื่นมาตอนเช้าสิวมันก็จะยุบขึ้นนะคะทุกคนคือตัวเนี้ยมันก็ work เหมือนกันนะไอรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแป้งโคลนที่แบบช่วยดูดสิวเหรอมันก็ไม่ได้ดูดสิวนะทุกคนแต่มันช่วยให้สิวอะที่อักเสบอย่างเงี้ยแบบดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยใครที่แบบเป็นสิวเป้งๆอย่างเงี้ยลองแบบแต้มๆไปตอนกลางคืนตื่นมาตอนเช้าก็คือเห็นผลเลยนะคะทุกคนคือตัวนี้ดีมากๆมากๆมากมากๆอยากบอกต่อมากๆเลยตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ทุกคนขอกินน้ำก่อนนะ คือแบบ เหนื่อยมากเลย โอเค มาต่อกันที่ตัวที่ 5 นะคะทุกคน จะบอกว่าของถูกเลดี้ของเราหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นของที่ราคาเริ่มสูงขึ้นนิดนึงแล้วนะคะทุกคน สิ่งที่อยากบอกต่อนะคะ อันต่อไปก็คือนี่เลย อุ้ยทุกคนเห็นความไรผมต่างๆ ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้คือเวสบัตนะคะทุกคนก็คือเป็นหวีที่เราเอาไว้หวีผมแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าหวีนี้คือแบบดีมากอายอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยลงทุนกับหวีที่ราคาแพงเลย เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่อายลงทุนแล้วแบบมันเป็นหวีที่ขนาดจิ๋วมากๆเลยนะคะทุกคนคืออายซื้อที่ Eve and Boy อ่ะแต่ว่ามันราคาตอนที่ไอซื้อน่าจะประมาณ 500-600 บาทอะทุกคนคือมันแพงมาก แต่ว่ามันใช้ดีมากตั้งแต่ไอใช้หวีตัวเนี้ยคือผมไม่ค่อยหลุดเลยนะคะ แล้วก็สามารถหวีได้ตอนที่ผมแบบเปียกๆนิดนึงเงี้ยแล้วไอก็หวีอย่างเงี้ยใช่ไหมผมมันแบบไม่พันกันเลยค่ะทุกคนแล้วมันก็แบบไม่เป็นสังกะตังอะไรเงี้ยคือ feeling ที่ใช้มันดีมากๆเลยคือไอเข้าใจแล้วว่าหวีที่ดีมันจะช่วยทำให้ผมของเราแบบ ดูแบบดูโอเคดูเงางามแล้วก็ไม่ค่อยหลุดร่วงนะคะทุกคนหวีอันนึงที่ไอชอบมากๆเลยคือหวีแบนเหยานะคะทุกคนอันนั้นก็คือแบบเกาหัวสบายมากค่ะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะคะตรงนี้ คือมันเป็นหวีที่ใช้แล้วแบบเหมือนรู้สึกฟินตลอดเวลาทุกคนแบบใช้แล้วก็แบบ รู้สึกดีจังเลยรู้สึกดีจังเลยเวลาที่เราหวีอะทุกคนคือมันเป็นหวีที่ คุ้มค่าต่อการลงทุนคือแบบใครว่าหวีแบบซื้อถูกๆตลาดนัดก็ได้แบบเถียงขัดใจมากเลยตอนนี้เพราะว่าไอรู้สึกว่าหวีที่ดีอ่ะจะทำให้ผมของเราอ่ะดูสุขภาพดีแล้วก็ไม่ค่อยขาดหลุดร่วงด้วยนะคะทุกคนดังนั้นก็ใส่ใจกับหวีสักนิดนึงนะคะเนี่ยดูดิ แกมันเป็นหวีที่แบบประเสริฐมากต่อมานะคะทุกคนก็เป็นสิ่งที่เพิ่งออกใหม่ไม่นานเลยนะคะทุกคนจะบอกว่ามันแบบมี3อย่างด้วยกันนะคะเดี๋ยวไอให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือนี่เลย Laneige Celebrate Holiday Set นั่นเองนะคะทุกคนก็คือมันเพิ่งออกมาช่วงประมาณปลายปีที่เลยมาเองนะคะทุกคนก็คือเป็น Holiday Set เป็นแบบเหมือนเขาอยากจะฉลองปลายปีฉลองวันหยุดเทศกาลต่างๆนะคะก็จะมีหลากหลายชิ้นด้วยกันแต่ว่าอายอ่ะมีเจ้า3เซตนี้นะคะทุกคนซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าต่อการลงทุนมากๆเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะอย่างแรกก็คือนี่เลยเป็นอายแชโดว์นะคะทุกคนที่บอกเลยว่าเป็นอายแชโดว์6สีที่สวย มากๆนะคะนี่เขาจะมาเป็นตลับสีชมพูแบบนี้พอเปิดมาด้านในทุกคนอยากให้ทุกคนดูว่าสีมันแบบทุกคนสีดีมากมันเป็นสีที่แบบเอ้ยเป็นสีโทนธรรมชาติก็มีนะคะเป็นสีแบบว่าเอ้ยแต่งเป็น smoky eye ก็ได้หรือว่าจะแต่งเป็นสีสีก็ได้แล้วความ glitter คือแบบ ชนะมากนะคะ อันนี้สวยมากเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ไอรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มค่าต่อการลงทุนมากๆนะคะ ตัวเนี้ยเป็น Lip Sleeping Mask ของ Laneige นะคะ ที่เขามาด้วยกันทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะทุกคน อันนี้น่ารักมาก คือมันเป็นลิปที่เราแบบรู้กันอยู่แล้วว่ามันโด่งดังมากๆของ Laneige นะคะ ที่ใช้แล้วแบบปากจะแบบนุ่มชุ่มชื้นมากๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไอแกะให้ดูนะ นี่มันจะมาเป็นกระปุกจิ๋วๆแบบนี้เลย น่ารักไหม ทุกคนคือไอชอบมากๆอะลิปตัวเนี้ยเห็นปะ แล้วมันก็แบบพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็ไม่ได้มาแบบไก่กาอาราเล่นะ ก็คือมาเยอะอยู่นะทุกคนมาในขนาด 8 กรัมนะคะ 8 กรัม 3 กระปุกอะทุกคนแล้วราคาก็แบบดีดี special มากเวอร์ก็อย่างสุดท้ายอันนี้นะคะ ตัวนี้คือ Mini Sleeping Mask Set นั่นเองนะคะทุกคนก็คือเมื่อกี้เป็น mini lip ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยเป็น mini mask นะคะ mini sleeping mask ก็คือเป็นมาร์กตัวดัง sleeping mask ตัวดังจากแบรนด์ Laneige เลยที่ใช้แล้วแบบผิวน่าจะชุ่มชื้นแบบฉ่ำน้ำมากๆนะคะ ทุกคนเขาก็ให้มาเป็นไซส์มินิเหมือนกัน อันนี้มาในขนาด 25 กรัมนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือแบบโอ้ยเก๋ไก่อะทุกคนแล้วมาด้วยกัน 3 กลิ่นนะคะไอจะบอกว่าเป็น 3 กลิ่นที่ดีมากๆ 3 สูตรที่ดีมากๆเลย คืออันนี้ก็จะเป็น original นะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ แต่สิ่งที่ไอชอบอะก็คือตัวสีเขียวที่มันช่วยให้แบบพวกสิวต่างๆ ลดลงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ Holiday Set ของ Laneige ที่อยากแนะนำมาก มันไม่ได้มีแค่ 3 อย่างนี้นะคะ ทุกคน คือมันมีหลายอย่างมากเลย แต่ว่าถ้าไอแนะนำมานะ ไอแนะนำแบบ 2 อย่างนี้ เอาจริงๆอายแชโดว์ก็แนะนำคือแบบเลือกไม่ได้จริงๆนะคะ ทุกคนไปซื้ออันนี้แบบควรค่าต่อการลงทุนมากๆ ไหนๆก็มากันที่ Holiday Set แล้วนะคะ เราก็จะมากันต่อเลยจ้า ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้คือ Laura Mercier นะคะ เป็น Holiday Set เหมือนกันนะคะ ที่เพิ่งออกช่วงปลายปีเหมือนกัน ความ special คืออะไรนะคะ ทุกคนก็คือจะบอกว่าเจ้าตัวนี้เขามาพร้อมกับนี่ค่ะ คือมันมาพร้อมกับพับทุกคน พับเป็นสิ่งที่พวกเราต้องการมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ ภูมิใจนำเสนอมากเลย คือน้องแป้งเขาอะมาเป็น Holiday ค่ะทุกคน เป็น packaging ที่แบบเป็นสีชมพูธรรมดามันจะเป็นแบบฝาสีน้ำตาลเข้มใช่ปะแต่ว่าอันนี้มาเป็นฝาแบบสีชมพู rose gold ที่แบบ เฮ้ยทุกคนดูดิสวยมากอะแล้วก็มาคู่กับน้องพับนะคะ ทุกคนก็คือสามารถใช้ด้วยกันได้เลย คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไอว่าก็คุ้มค่าต่อการลงทุนแบบซื้อไปให้ของขวัญกับผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนหรือว่าใครที่แบบเราอยากให้เขาเป็นของขวัญแทนใจก็คือซื้อทั้งกล่องเนี้ยไปเลยอะทุกคน เนี่ยแล้วก็ดีมากเลยคือแบบแป้งนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าดียังไงนะคะ แล้วก็มีพับคู่ใจมาด้วยคือแบบ ทุกคนมันมีสิ่งหนึ่งที่สิ่งสุดท้ายที่อายอยากจะเอามารีวิวนะคะ แต่ว่าไอลืมหยิบขึ้นมาแล้วก็ขี้เกียจวิ่งลงไปแล้วนะคะ ขอขึ้นตรงนี้เลยตื้อดึง อันนี้นะคะทุกคนมันคือยาสระผมแล้วก็ครีมนวดนะคะของแบรนด์ Yves Rocher นะคะทุกคนอยากบอกต่อมากๆใครที่เป็นคนที่แบบผมลงผมร่วงต่างๆนะคะไอรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมของเราอะ ขาดหลุดร่วงน้อยลงมากคือตั้งแต่ไอใช้อะไรมา เจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมของไอแบบอาการดีขึ้นผมของไอแข็งแรงมากขึ้นจริงๆนะคะไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมแต่ไอรู้สึกว่าไอไม่ได้คิดไปเองแบบ คือใช้แล้วแบบว้าวมากๆเลยมันดีมากเลยอะทุกคนคือคลิปนี้พูดคำว่ามันดีมากหลายครั้งมากเลยเพราะมันเป็นแบบสิ่งที่ไอรวบรวมพวกสกินแคร์แล้วก็เมคอัพที่อยากบอกต่อทุกคนว่าเฮ้ยมันน่าซื้อจริงๆแกมันน่าซื้อมากๆอะไปซื้อกันนะคะทุกคนและนี่นะคะทุกคนก็เป็นคลิปที่ไอรวบรวมของออกใหม่ที่น่าซื้อในปี 2020 นี้นะคะว่ามีอะไรที่แบบเฮ้ยเราสมควรต้องซื้อบ้างเราต้องการโดนป้ายยาบ้างนะคะทุกคนก็ถ้าใครมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าอยากให้ไอซื้อบ้างซื้อตามอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกไอที่ใต้คลิปได้นะคะไอก็จะไปอ่านแล้วก็จะโดนป้ายยาตามทุกคนไปด้วยนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวไอจะมีคลิปเป็นคลิป Favorite Skincare ให้ด้วยนะคะในช่วงประมาณ ปีใหม่นี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะพยายามออกคลิปออกมาให้เร็วที่สุดนะคะคลิปนั้นก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะรอคอยกันนะคะสำหรับคลิปนั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.